พี่น้องค่ะ เดินออกมาเจออีกแล้วค่ะ เบิ่งโอ้ยจะมันหลายคักหลายแน่มันอยู่พอดีเลยค่ะเบิ่งเนี่ยค่ะยอดอ่อนๆเลยอ่อนๆเลยจ้าเบิ่งค่ะเบิ่งสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะเซสวัสดีครับ ด้วยเร็วๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาเดินกับลูกชายมื้อนี้
สวัสดี สวัสดีครับ
มีมือกล้อง
โอเค
<laughs> มีมือกล้องนะคะมื้อนี้สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมาเจอป่าค่ะพี่น้องสวยงาม
Yeah.
สวยงามมากค่ะ นี่ยอดอ่อนๆเลยจ้า อ่อนๆเลยจ้าเบิ่งค่ะเบิ่งคิดว่ามันจะเป็นตาแสบกว่าได้ค่ะนี่นี่มันจะเป็นตาแสบกว่าเนี่ยบางอันมันก็จะบางอันมันก็จะน้อยเกินนะคะแต่ครัวอีสานจะเอารุ่นเนี้ยนี่นี่จะเอารุ่นนี้ไปลองเบิ่งเนาะโอ้อันนี้กล้องได้ค่ะ อันนี้สบายมากเลยอันนี้กล่องได้ขันเท้าเด็ดมันกับปงขึ้นมากคือเก่าค่ะแห้งเด็ดแห้งปงเนาะยิ่งเด็ดยิ่งปงค่ะวันนี้มีมือกล้อง มือกล้องอ่าโดยเฉพาะค่ะไปรับนั่งมาจากโรงเรียนโอ้แบบนี้เลย นี่ครัวอีสานคิดว่าเนี่ยกำลังพอดีเลยค่ะนี่นี่กำลังพอดีเลยยอดสะเดาแต่ว่าก็จะเอา เพราะว่าเนี่ยมันกำลัง มันอาจจะยังไม่ขมเท่าไหร่เดี๋ยวจะเอารุ่นนี้ไปลองดูด้วยนะคะนี่นี่เอาไปผสมกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องเอ้ยมาเพาะปลากระเดามาเพาะปลากระเดาค่ะ มานี่นี่มันอีกแล้วค่ะมันอีกแล้วเนี่ยค่ะ อันนี้มันมันมันโบแก่หรอกค่ะ มันเคยที่จะกินเลยเนี่ย มันยังไม่แก่คุณนะคะโอ้ยพี่น้องเบิ้งสวยมากเบิ้งค่ะเบิ้ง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 ยอดเขาโอ้ไม่งามค่ะงามแน่เลยค่ะ เนี่ยฟาดออนค่ะค่ะ เนี่ยครัวอีสานจะเด็ดเอาแต่ยอดมันเนี่ยโอ้ยสะอ่อนคุณนะคะโอ้ยอ่อนค่ะค่ะ นี่ว้าพี่น้องเอ้ยยอด ยอดกำลังพอดีเลยเนี่ยค่ะ เนี่ยครัวอีสานคิดว่ามันอ่อนนะมันยังไม่แก่เลยเนี่ยค่ะ มันอ้วนรั่วเลยค่ะอ้วนรั่วเลยเนี่ยอ้วนรั่วกองเอาอีกค่ะกองเอาอีก ยังไม่พอ เดี๋ยวจะเอาไปฝากเพื่อนๆพี่ๆใครอยากกินเดี๋ยวเก็บไปฝากเด้อค่ะเด้อเบิ่งค่ะพี่น้องอ้ายยอดอ่อนๆอวบๆค่ะ มันยังไม่แก่แล้วเนี่ยพอดีกินเลยค่ะ พี่น้อง <laughs> เบิ่งค่ะเบิ่งเบิ่งพี่น้องโอ้ยสะอ่อน เก็บอัน มันเก็บมันก็อันสะเดาบ้านเฮาได้นี่ค่ะค่ะ โอเคนี่ค่ะมันเนี่ยมันยังต้นน้อยๆอยู่เนี่ยแต่ว่าครัวอีสานจะเก็บไปค่ะไปชิมดูว่าอันไหนมันจะแซ่บกว่ากันนะมันก็แล้วแต่ความขมนะคะ ว่าจะชอบขมระดับไหนเนาะจะค่ะพี่น้อง สวยงาม สวยงามมากค่ะ นี่ นี่ ยอดอ่อนๆเลยจ้า อ่อนๆเลยจ้า เบิ่งค่ะเบิ่ง พี่น้องค่ะ เดินออกมาเจออีกแล้วค่ะ เบิ่งโอ้ย จะเป็นหลายคักหลายแน่ ป๊าด พี่น้องค่ะ ครัวอีสาน ห้ามใจไม่อยู่ ย่างผ่านค่ะ มันมันผ่านบ่ได้ค่ะ มันมันเป็นจังใดบุมันเป็นตังหงิดตังหงิดมันผ่านบ่ได้ค่ะ เป็นไง ป๊าดพี่น้องเอ้ยงามคักงามแน่แน่ แป๊บเดียว ต้นเดียว ต้นเดียวค่ะ เบิ่งแน่ค่ะนะอุ้ยอย่าลุกสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งค่ะ มาค่ะวันนี้จะเอา อันนี้ให้เบิ้งค่ะ ที่ไปเก็บมาแล้วนะ เบิ้งค่ะพ่อแม่พี่น้องโอ้ยเนาะเทลงเลย สวยๆค่ะสะเดา สะเดาฝรั่งค่ะเบิ้งเบิ้งโอ้ยพ่อแม่พี่น้อง อัน ยังไม่แก่นะคะ เนี่ยมันยังไม่แก่มันยังอ่อนๆอยู่มันแล้วแต่ชอบว่าชอบขมน้อยขมมากค่ะเบิ้งเบิ้งเนี่ยเนี่ยเนี่ยครัวอีสานเอาเนี่ยเล็ก ๆ เนี่ยค่ะ เล็กๆน้อยๆมา ไปเก็บกะคือว่าล่ะค่ะ มันห้ามใจไม่อยู่เบิ่งนะคะเบิ่งนะเบิ่งนะน้อยๆแน่ๆมีหลายรุ่นค่ะเพราะเป็นป่าเลยค่ะ เป็นป่าเลย โอเคค่ะ เดี๋ยว อ่าคลิปเอ่อเดี๋ยวจะไอ้นั่นนะคะ เดี๋ยวจะ ลวกน็อก น็อกน้ำนะคะ ลวกแล้วก็ จะเอามาน็อกน้ำเย็นค่ะ แล้วก็จะเก็บไว้กินเอ่อช่วง ที่มันบ่มีนะคะ มันมีปีละครั้งค่ะ เดี๋ยวก็จะไปให้แบ่งพี่ๆกินน้ำค่ะเผื่อคนไม่รู้เนาะ ครัวอีสานจะเอาให้ดูค่ะ เพราะว่าเนี่ยมันจะมี คู่แฝดเนาะสังเกตเขาจะมีอันนี้เขาจะมีนี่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 ค่ะ แล้วก็มาสังเกตอ่าลำอันนี้มันค่ะนี่นี่ลำอ่อนๆมันนี่ มันเป็นแบบ เนี่ยมันจะเป็นอ่าจุดแดงๆแล้วก็จุดขาวๆค่ะ มันกินได้หมดค่ะ เพราะว่ามันมันเป็นแค่คนละสายต้นสายพันธุ์ค่ะ มันมี ตั้งสามสายพันธุ์ค่ะ แต่ว่ามันก็กินได้ค่ะ ปลอดภัยค่ะท่านนี้จะเป็นสีขาวๆเนาะ มื้อนี้ก็ happy อีกแล้วค่ะ happy day เพราะว่าสมใจแล้วค่ะ เนี่ยไปเก็บมาเนี่ยเห็นไหมคะโอ้พ่อแม่พี่น้องครัวอีสานสะอ่อนอีหลีค่ะ เพราะว่า ใครเป็นอชอบขมๆนะคะ คอขมค่ะ มาทางนี้เลยนะคะ มาทางนี้เลย บอขมบอแสบค่ะ มันต้องขมนะคะ เนี่ยค่ะ ซื้อกินวาซานอันสะเดาที่เพิ่นเอามาขายบ้านนี้นะคะ เอามาขายมาจากบ้านเราเนาะแพงก็แพงค่ะ แต่ว่าช่วงเนี้ยมันมีให้เราเก็บเราก็ต้องเก็บค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันไม่มีเราก็ต้องซื้อกินคือเก่าค่ะครัวอีสานไม่ไม่ว่าหรอกค่ะ ซื้อกินนะ แต่ถ้าช่วงมันมีผักฟรีเราก็ต้อง กินเนาะค่ะเนาะผักฟรีเราก็ต้องทำกินทำไม ของฟรีมีจริงค่ะ โอเคนะคะ แต่ก็ต้องศึกษาก่อนค่ะว่าจะกินอันไหนเพราะว่ามันทุกอันมันจะมีคู่แฝดค่ะ โอเคนะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ เบิ่งไกลๆกันเลยพ่อแม่พี่น้องดูค่ะดูโอ้ยดูความอ่อนของเขานะคะ สุดยอดเลยค่ะสะออนไลน์ค่ะพ่อแม่พี่น้อง